พร้อมไหม
พร้อม
เป่ายิงชุบ
เอาลีโอได้คำแรกมาแล้วครับ
เป่ายิงชุบ ชุบชุบ
อ้าวพี่นายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ สมาชิกแก๊งของเรามากันครบครับ วันนี้นะครับมีของกินจะมาทำการแข่งขันกินอะไรกันเนี่ยวันนี้
pizza
จะมากิน pizza แข่งกันครับแต่รูปแบบการกินของเรา จะกินเป็นกติกาแบบไหนครับ
เป่ายิงฉุบใครชนะได้กินครับใครแพ้ไม่ได้กินครับ
โอเคเดี๋ยวมาดูครับว่าเกมที่พวกเราตั้งขึ้นมาจะสนุกมากน้อยแค่ไหนครับตอนนี้เดี๋ยวมาแบ่งกันก่อนว่าใครจะได้เล่นก่อนครับโอน้อยออกโอน้อยออกครับ ทีมทิกเกอร์ก็จะมีลีโอปาล์มนะครับส่วนทีมไลออนจะมีเบียร์แล้วก็พี่นายนะครับส่วนน้องอ้ำนะครับอ้ำจะเป็นกรรมการในครั้งนี้นะครับตอนนี้พร้อมหรือยัง ทิกเกอร์พร้อมไหมครับ
ครับ
ไลออนพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวมาฟังกติกากันก่อนนะครับ กติกาของเราจะเล่นเกมเหมือนคล้ายๆเกมพระราชานะครับคือเป่ายิงฉุบใช่แล้วครับเป่ายิงฉุบใครชนะจะได้กัด1คำใน1ชิ้น1ชิ้นนะครับใครจะหมดก่อนกันเข้าใจไหมครับ
ครับ
หรือคนที่แพ้จะต้องยกมือแล้วยอมแพ้เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
พร้อมพร้อมกรรมการครับ
พี่จับผม
ตอนนี้แบ่งชิ้น pizza แล้วครับใครที่กินหมดและเป่ายิงฉุบชนะจะได้กัดคำแรกนะครับพร้อม <laughs> เอาทิกเกอร์หอมครับทนไม่ไหว
พึ่งก็อย่าพึ่ง
พร้อมหรือยังลูกพร้อมหรือยัง
ก่อนไหมครับ
นี่ ก็ลองมือนี้จับ
วางก่อน
จะใช้มือไหนเป่ายิงฉุบเตรียมพร้อม
เกิ เอาใช้มือ
ข้างไหนที่เกิดถนัดอ่ะ
ตอนนี้วางแผนกันให้เรียบร้อยครับ โอเคพร้อมไหมครับ
เอาละครับ
ไลออนพร้อมไหม
เอาละค่ะ
กรรมการสั่ง
พร้อมไหมพร้อมยิงชุบ
เป่ายิงชุบ
เอายิงชุบ
ยิง ออนได้กัดหนึ่งคำก็อย่าพึ่งก็กินไม่ได้โอ้ยเกินสู้เขา
เอายิงชุบ
ยิงชุบ ยิง
ยิงชุบ
โอ้โหเกอร์
ตอนนี้ไลออนนำไป2คำนะครับ
เกอร์
เดี๋ยวมาดูใครจะมีใครยอมแพ้หรือเปล่า
เกอร์เอาค้อนมาทีเอาค้อนเอากรรไกรเปลี่ยนมั่งชุบ
ดูเขากิน ชุบ
หนึ่งคำแล้วเว้ย
ได้หนึ่งคำแล้ว ยิงชุบ
ยิงชุบเย้
เย้
เกอร์กัด คำใหญ่ๆ
เอา
เดี๋ยวมาดูใครจะหมดก่อน
ยิง
ยิงชุบ
ไลออนได้แล้ว ใครจะหมดก่อนใครจะยอมแพ้เดี๋ยวให้ดูครับ
ยิงชุบ
ยิงชุบ
ยิงชุบ เย้
เย้
เอาทิกเกอร์กัดทิกเกอร์กัดครับ
เคี้ยวไม่หมด
<laughs> เดี๋ยวมาดูผล
ยิงชุบ
ยิงชุบ
ยิ
ยิงชุบ
งชุ บ ยิงชุบ
โอ้
ไลออน
เย้ งับ
ไกลแล้วครับทิกเกอร์ไกลหมดแล้ว ตอนนี้ไลออนเป็นไงไลออนเป็นไง
แล้วอ้อนเป็นไร
จะยอมแพ้หรือเปล่าจะยอมแพ้หรือเปล่าไม่ยอมไม่ยอมตอนนี้พูดไม่ได้ครับ
พูดไม่ได้
ตอนนี้พี่เลี้ยงน้ำลายไหลแล้วครับตอนนี้ <laughs> อยากแข่งบ้างแล้วครับตอนนี้
หมดเลยหกทั้งสองฝั่ง
เจอกินก่อนเดี๋ยว
ใกล้หมดใครใกล้หมดแล้วใครใกล้หมดพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
ได้หมด
จะกิน
เย็น
ยิง
ชุบ
โอ้
โอ้
ย
ย สูสี ไป
สูสีแล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วอ้าวทิกเกอร์
ยิงชุบ ยัง
หมดไหมโอ้
โอ้อีกหนึ่งคำอีกหนึ่งคำ
ไปยิงชุบ
ยิง
ยิงชุบ ยิงชุบ
โอ้โหนาน
ชุบ
อ้าวยังไม่ชนะ
<laughs> ยังไม่ชนะค่อยๆกัด อ้าวพร้อมยัง
ชุบ
ยิงชุบ ยิง
ยิงชุบ ยิง
หมด
ทิกเกอร์
เลยหมดเลยหมดเลย
เย้ กรรมการทิกเกอร์เป็นฝ่ายชนะครับ เอาดูแลหน้ามาขอดูหน้าไลออนนะ ไลออนเหลือเยอะไหมคะมาดูหน่อย
เหลือเยอะ
เหลือเยอะ คู่ต่อไปใครจะเข้ามาแข่งครับคู่ต่อไป คู่ที่สองครับคู่ที่สองพร้อมแล้วตอนนี้ไลออนกับทิกเกอร์ขออนุญาต ไปทำธุระส่วนตัวครับ แน่นเกินไปเมื่อกี้ไลออนบอกแน่นเกินไป คู่ที่สองพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เป็นหน้าที่กรรมการเลยครับ
พร้อมไหมพร้อมเป่ายิงชุบ
ยิงชุบ
โอ้คำแรก เยาะเย้ยครับ
เป่ายิงชุบ
ยิงชุบ
โอ้ สองแล้วครับ
เป่ายิงชุบ
โอ้โห
อย่าพึ่ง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 เหลือครึ่งนึงแล้วเอายิง
เป่ายิงชุบ
3-1แล้วครับตอนนี้
เป่ายิงชุบ
โอ้ 4-1แล้วครับ ใจเย็นครับใจเย็น เอาไหวไหมครับไหวไหมครับ
เป่า
เอาเป่าครับเป่ายิงชุบ
โอ้โห
เอายัดไม่ทันแล้วครับตอนนี้
ขอเขานิดนึงเถอะ ยังยัดไม่หมดปากเลย
เป่ายิงชุบ ยิงชุบยิงชุบ
เบียร์ได้แล้วครับโอ้
ชุบ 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 ชุบ
โอ้นัดกันมาเนี่ยน่ะ
หมดไหมครับหมดแล้ว ฝ่ายปลาเป็นฝ่ายชนะอีกแล้วครับคู่ต่อไปลีโอมาแล้วครับ คู่ที่3มาแล้วครับระหว่างลีโอกับพี่นายนะครับกรรมการครับ
พร้อมไหม
อ๋อ
เป่ายิงชุบ
เอาลีโอได้คำแรกมาแล้วครับ
เป่ายิงชุบ ชุบชุบ
พี่นายครับมาดูทีมลีโอจะชนะ 3-0 หรือเปล่า
ชุบเป่ายิงชุบ
อ้าวลีโอ <laughs> เดี๋ยวค่อยดูใครจะไหวไม่ไหวอ้าวนายครับ
เป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบ เป่ายิงชุบ
อ้าวพี่นายมาแล้วโอ้ พี่นาย
พี่ได้ฝ่ายชนะ
เย้ ลีโอ
3-1 ไอ้2-1
2-1มาดูของลีโอเหลือเยอะไหมครับ ลีโอเลี้ยงเหลือเยอะเลย
แล้วอะไรอ้อนนะ
มาสรุปผลหน่อยกรรมการมาสรุปผลกันครับ คลิปนี้ครับอิ่มด้วยสนุกด้วยครับเดี๋ยวท้ายแล้วมาให้กรรมการครับช่วยสรุปผลหน่อยใครเป็นฝ่ายชนะครับ
ทีมลีโอสอันนี้2อันนี้1
ทีมลีโอชนะ2-1ครับเย้ตบมือหน่อย และท้ายคลิปแล้วครับทิกเกอร์ขอกำลังใจจากพี่ๆหน่อยครับ
พี่ครับกดไลค์กดแชร์เกอร์นะครับ
ใช่แล้วครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยและที่สำคัญไลออนฝากหน่อยค่ะ
ฝากกดติดตามให้พวกเราด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับกดติดตามและอย่าลืมกด
ปุ่มกระดิ่ง
ใช่แล้วครับกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ
แชร์
ไปแล้วครับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับไปพร้อม pizza ครับอิ่มครับวันนี้บ๊ายบาย
กินกันต่อ